อ้าว อะไร บีบแตรทำไม บีบแตรทำไม อะไร อะไรไม่ดูรถอะไร มาลงมาลงมาลงมาแค่นี้ ลงมาลงมา โทษนะครับ ลงมาลงมา ลงมารถเขาติด ทะเบียน105711กรุงเทพ เดอะมอลล์สายอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมพูดพ่ออย่างเงี้ย วิ่งสายอะไรเนี่ยรถเมล์สายอะไร โทษนะครับผู้โดยสารรถเมล์เขาวิ่งสายอะไรครับเนี่ย โทษนะครับสายอะไรพี่ สาย2 182 182นะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาบีบแตรทำไมพี่เข้าใจไหม ผมก็ไม่เข้าใจ อะไรนะน้อง น้องลงมาคุยกับพี่ที่ป้ายรถเมล์ไหม ลงมาคุยกับพี่ที่ป้ายรถเมล์ไหม
ไม่ต้องคุยอ่ะเป็นใครอ่ะ
อ้าวแล้วน้องเป็นใครแล้วมาพูดกับพี่อย่างเงี้ย
เปิดชื่อเหรอ ไม่สมองเลย
เฮ้ย รถก็วิ่งมาดีแล้วบีบแตรวิ่งทำไมมาบีบแตรวิ่งไล่ทำไม
แขขวา
แค่ขวาอะไร อะไรพี่เขาวิ่งของพี่อย่างเงี้ย
เห็นหน้ารถ
น้องลงมาคุยกับพี่ที่ป้ายรถเมล์ไหม ลงมาคุยเปล่า ลงไปคุยเปล่า
ไม่ต้องคุยอ่ะ
อ้าว
เออจอดอยู่ที่จอดเนี่ย
อะไรวะเนี่ยเขาวิ่งรถมาดีบีบแตรวิ่งไล่เฉยเลยอะ
ใหญ่จอดเลยจอด
อะไรเนี่ย พี่ก็วิ่งของพี่มาดีๆ
จอดเนี่ย
น้องลงมาคุยกับพี่ที่ป้ายรถเมล์ไหม อะไรวะ เดี๋ยวเรียกเจ้าหน้าที่ก่อน โอเคเดี๋ยวเรียกเจ้าหน้าที่ก็ได้ เดี๋ยวเรียกเจ้าหน้าที่ก็ได้ อะไรรถเขาวิ่งมากันดีๆทำไมบีบแตรไล่อะไร เมื่อกี้พี่ก็เห็นแล้วรถตรงที่เขาขับเขายูเทิร์นอ่ะพี่ก็จอดให้เขายูเทิร์นแล้วน้อง
ใช่ บีบได้เนี่ย บีบตามกฎหมายป่ะ
มันไม่ผิดกฎหมายหรอก อะไรของน้องเนี่ย เบอร์อะไรวะหมอชิด ไม่มีเบอร์ด้วยอ่ะรถเมล์เบอร์ รถเมล์สายอะไรเนี่ย โทษนะครับ182อะไรเนี่ย182รามหมอชิด เบอร์อะไรวะ โอเคทะเบียน ผมก็ไม่เข้าใจขอโทษด้วยนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันเขาบีบแตรไล่ผมมาไม่รู้บีบแตรไล่ทำไมใช่นั่งรถเมล์สายนี้มาเปล่าครับ เข้าใจในเมื่อกี้ทำไมเขาบีบแตรไล่ ผมก็วิ่งตามรถวิ่งตามปกติรถเขาก็ติดเขาวิ่งปกติ ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ดูมันเขาเมาหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจนะ ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่มาวะเนี่ย โอเคโอเค นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอเองพูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอ เดี๋ยวเองเจอ1825โอเค1825เบอร์1825นะครับ